สบายดีพี่น้องป้องป่ายดุนดุนพอกันเทืนน่อนึงเนาะทรงปัญญาภาแซ่บวันนี้จะมาเฮ็ดอันซอสสปาเกตตี้ลาวพี่นอ้องสปาเกตตี้ลาวก็สิกินกับเส้นข้าวเปียกข้าวปุ้นข้อมบ,บัวใหญ่พี่นอ้อง หอมบวม,มีกินห้อมแล้วนะพี่น้องค่ะก็ซีนหลงเป็นซีนหมูซีนบดและซีนสอย,ย้นะประมาณนี้ครับก็ มักเล่นนะพี่น้องมักเล่ลเขหเอาไปบดต้มก่อนเดี๋ยวพี่น้องต้มเอาเปลือกมันออกแล้วก็บดใส่ตอนนี้ปรุงเลยพี่น้องตามช่องบวงขเนีย่องบวง แร้วกอะคือเมนูพักครับพี่น้องก็จะมีเต้าเตาหู้มักซสเวอร์เนาะมักเสเวอ เอาไท่เงินเอิญมาก,กหน่อยมากซูแค่รทมันฝรั่ลังใส้วันที่หกปัิจิตฝ้าตุ่นมันให้มันเลยนอยนึงเนาะเอาแล้วพี่น้องต้มไป10นาทีเนาะก็จิได้ประมาณนี้ ต่แซ่บวันนี้เราก็มาเติมซอสมักเล่นเนาะจะเพิ่มความหอมพริกอย่าก็ออริกาโนเราทึกอ,อยู่บ่าวะ น่าจะเมนหนนะ่อยเนาะโ้งก็จะใส่พิซซ่าอันกินพิซซ่าพค้งมันเลือด่าต้องทิ้นพี่นอ้องทำเอาไว้ใส่เวซีกินผมเจียวกับไสนะ่เลยเนาะสาทิตเลยเนาะ กินหอมขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะพี่น้องซอสสปาเกตตี้เหลาเนาะเดี๋ยวกินลวกเส้นให้เบิ่งนแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดซอ,อสอ่าใส่บาร์บีคิวโรบเแม่นซอสบาร์บีคิวสักลิ้มตลอดซอสสปาเกตตี้เหลาเนาะแซ่บๆพ,พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปัญญาพัฒาแซ่บเด้อร์สำหรับคลิปนี้ ซอสสปาเก็ตตี้แซบแบบายบายสบายดี